อืม เหนือ หมูสับนะคะ จะเอามาใส่ต้มยำค่ะน้ำเดือดแล้วค่ะ
กดแล้ว
เนี่ยนี่ต้มยำ โอ้จามอร่อยมากเลยค่ะต้มยำฟักทองกับเห็ดเห็ดเข็ม สว่างไหมคะเนี่ย เห็ดเข็มแล้วก็เห็ดอะไรดอกใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
รู้จักไม่หมดเลย ใส่หมูอีกนะคะ ใส่หมูให้มันมีรสชาติอร่อยค่ะอร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวรอให้ฟักทองมันสุกหน่อยส่วนหมูไม่นานหรอกค่ะหมูบดแป๊บเดียวก็สุก มากินต้มยำด้วยกันนะคะต้มยำเห็ด
หอมหอมอร่อย
เห็ดเข็มกับเห็ดอะไรเนาะดอกใหญ่ๆเนี่ยไม่รู้จักชื่อเลยแล้วก็ฟักทองค่ะ
นี่
อืม
ฟักทอง
พักไว้ก่อน เสร็จแล้วค่ะต้มยำฟักทองกับเห็ดเข็มนะคะ แล้วก็หมูบดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะต้มยำของเรานะคะมากินด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ